ตรวจผลหวยสลากออมสินพิเศษประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคมก่อนอื่นขอรบกวนเมตตา กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยทุกงวดนะครับ ผลสลากออมสินพิเศษ1ปี เลขที่ออก งวดที่ 6 4 9 6 8 8 6 8 3 อันดับที่ 2 รางวัลละ 100,000 บาท งวดที่ 6 X 0 3 8 8 4 5 8 อันดับที่ 3 อันดับละ 2,000 บาท ออก 5 ครั้ง เลขที่ออก 1 2 7 2 3 3 6 2 2 5 3 3 9 9 2 7 1 1 1 3 7 7 8 1 9 8 1 5 8 2 3 7 0 7 8 อันดับที่ 4 รางวัลละ 1,000 บาทและ 800 บาทเลขที่ออก 0 8 9 7 2 6 5 1 8 7 2 1 2 7 2 2 0 4 8 7 9 2 5 9 3 8 1 6 2 6 2 1 0 3 0 4 4 4 4 0 5 7 5 2 9 9 8 4 9 7 2 8 6 3 3 8 7 4 1 0 3 5 2 9 2ขอโทษครับ 9 7 3 4 3 3 6 อันดับที่ 5 ออก 15 ครั้ง เลขที่ออก 0 6 3 7 6 8 5 0 9 1 8 7 7 4 1 3 2 0 0 7 8 2 0 0 5 4 1 8 3 1 1 0 5 5 3 4 6 0 3 5 9 4 4 6 7 3 2 1 2 5 6 5 3 1 5 4 5 7 5 7 5 5 2 6 4 6 0 3 7 0 6 7 4 7 0 9 0 6 9 9 6 0 9 2 8 0 3 0 5 6 5 8 0 8 6 0 6 0 9 1 6 3 8 2 1 เลขท้าย 4 ตัวออก 2 ครั้งเลขที่ออก 0786 2329 ครับ